สวัสดีค่ะ กินส้มตำกับหนูนาค่ะ กินส้มตำแบบ
แบบ
อดอยาก
ใช่นี่
โอเค เดี๋ยวให้ป้าปัน ตำส้มตำจะเอาไปกิน บนรถไฟด้วยค่ะ แบ่งกิน ก่อน อันนี้ขนมจีนต้มแล้วค่ะ ขนมจีนยายนี ต้ม8-9 นาที ต้มขนมจีนไว้ เวลาเราขึ้นรถไฟเราก็เอาขนมจีนกับส้มตำไปด้วยค่ะ
เวียนหัว
เอาโอเคอ่ะกินส้มตำจะได้หายเวียนหัว
เนี่ย
อะไรล่ะคะ ตักใส่เลย
Mamma med glutenไหม
กุต้ามีค่ะอยู่ข้างบน
โอติเอา
เดี๋ยวไปเอาให้
มันพอแล้ว
พอแล้วโอเค เอามะเขือเทศหนูชอบมะเขือเทศ
ไม่เอาชิลลี่
ได้ชิลลี่
ชิลลี่
มากินเอง
นี่ แต่ว่าเมียจะเสียท้อง
ไม่แสบท้องหรอกค่ะ กินเลยเอาที่ชอบ ไปขึ้นปลาปูต้าให้
เปิดได้ไหม
ปลาร้าใคร
ปลาร้าใหญ่นี่
มาเอากูต้าให้ จะทำนานเนอะ
โอเค อ่ะ พอแล้ว
โอ้ยดูสิเขาเดิน แดดมากค่ะเนี่ย แดดไหมแดดมากค่ะ
ว่าเมียไปช่วยเขา
แดดมันร้อนให้ป้าปานาดูแดดมันร้อน กินส้มตำอยู่บ้านนอก
มันไม่ร้อน
ร้อนอ่ะนี่อากาศแบบนี้น่าเบื่อเลย อ่ะเสร็จแล้ว อ่ะ
ตรงนี้
อย่าไปจับผมเวลากินนะ
ทำไม
อ่ะข้าวกินข้าวมันก็ต้องมีผมอะไรกิน
โอเคมันเจ็บเล็กน้อย อย่าไปจับอย่าไปจับถ้ามันมีส้มตำ
โอ้ย
ต้องเอาอีกหนูไม่ได้ใส่เลยเยอะ หนูใส่เล็กน้อย โอเครอก่อนรอก่อนรอก่อน
แมว
แมวใคร มันเป็นแมวใคร
แมวใครไม่รู้ แมวแมวแมว
แม่ก็แมว
แมวไปไหนแล้ว แมวเขากินอะไรไม่รู้ โอ้ยไม่เห็นแมว
เขาอยู่นี่ไม่ได้
มันหนาวมากนะแมว
เขากินอะไรเขากินอะไร
ไม่รู้
ไม่เขากินไม่ได้เดี๋ยวเขา ไม่มี
อ่ะมาถามหน่อย เราหาส้มตำที่นี่กินยากไหมคะ หาส้มตำที่นี่กินยากไหม
ฮะ
หาส้มตำกินยากไหมที่บ้านย่า
ยาก
โชคดีที่เรามีอะไรคะ ที่เราเอาอะไรมาด้วย
ปลาร้า
กับอะไรคะ
กับ ขนมจีน
ไม่งั้นละตายยังเขียดเลยเนาะ ทำท่าตายยังเขียดสิ ตายยังเขียดตายยังไง เออ แล้วก็กินแบบอร่อยกินยังไง อืม แล้วพ่อเธอจะเอาซื้อสตอมาให้เรากินไหมวันนี้เธอคิดว่าพ่อเธอจะซื้อสตอมาให้พวกเราไหม
ไม่
เอา ทำไม ฉันว่าพ่อเธอจะต้องซื้อสตอมาให้เรากิน ถ้าเราได้กินสตอนี้เราทำไง ตบมือใช่ไหมเอามือยื่น
ไม่เราก็ไม่รู้ว่าทำอะไร
ถ้าได้กินสตอวันนี้เราก็ขอบคุณค่ะป๊าป๊า
แล้วก็กิน
เราก็กิน อ่ะจับมือกันหน่อยถ้าได้กิน ฝั่งนู้น จับมือกันหน่อยถ้าได้กินสตอ
ทำไมฝั่งนี้
อันนี้ไงฉันก็ฝั่งนี้เธอก็ฝั่งนี้ใครชอบสตอ เธอแอบกินสตอฉันเวลาฉันซื้อเยอะ
ไม่
ๆจริง
ฉันกินที่ต้นเธอทำ
กินอะไร
ฉันกินที่สตอต้นเธอทำให้ฉัน
เหรอ
ใช่กับขนมจีน
เธอกินแบบแซ่บๆกินผักน้ำดู กินผักน้ำแซ่บๆดู
ไม่ มันหก
มันเฮีย
มันเฮีย
มันเฮีย โอ้ย It's tasty. It's
ไม่
tasty ส้มตำ
ไม่
delicious.
ไม่
No, no, stop eating then.
อย่าอร่อย
Isabel, when you awake, what the first thing you want to eat when you awake every day in ปับ in ฝ่ามูลหุด
ลูตา
กลูตา <laughs> ไหนกลูตา อ่า Really every day when you awake you think
ไม่ไม่ I don't think actually, but I know I want.
Oh, again.
I don't think I want, but I know I want one.
In love with
Luta. No, I don't think of.
you in love with gluta.
Yeah.
Yeah, and not ส้มตำ ว้าว
ไม่ไม่หนูชอบส้มตำ
หนูชอบส้มตำหนู confirm สิคะหนู confirm ว่าหนูชอบส้มตำดังๆด้วยหนู
หนูชอบส้มตำ
ค่ะ
ค่ะ
อืม Your favorite, what is your favorite, what is your favorite vegetable?
โอ้ย หืม
What is your favorite vegetable? ผักอะไรที่หนูชอบกินที่สุด
This one. เดี๋ยวผักชี
เอาดังๆผักอะไรนะที่หนูชอบที่สุด
ผักชี
ผักชีผักชีลาวนั่นเหรอคะอืม หนูนะมักกินผักชีลาวค่ะ กับบักทั่วว่าสั่น วันนี้เราไม่มี
ไม่ สตอ
ผัก อืมเอาชัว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  What the favorite vegetable?
สตอเอา vegetable
เออ what
สตอเป็น vegetable ไหม
ใช่ก็ we can call สตอเป็นผักก็ได้
เนี่ยเธออยากไป
โอเค ผักมักสตอก็เป็นผักในน้ำผักได้ลูก เอาอีกเทียนึง หนูชอบผักอะไรที่สุด เอาชัดๆวัน
ผักชี
แล้วก็
ผักชีลาวกับสตอ
<laughs> อีหลีติ คักคัก แน่ๆนอนๆเฮ็ดจังซี่คักคัก
แต่ว่าถ้าหนูจะกินผักชีลาวหนูต้องกินกับนิดหน่อยกับขนมจีน
เหรอคะ
อืม
แล้วขนมจีนใครอร่อยที่สุดคะ
อืม เดี๋ยว ก็ทมอด
อืมมะเขือเทศ
แต่ว่ามันต้องหวานแล้วอร่อย
โอ้โห
แล้วไม่เปรี้ยวแล้วหนูก็ชอบ
อืม
แล้ว อืม ใช่
ชอบมะเขือเทศมันหวานมันไม่เปรี้ยวแล้วหนูก็ชอบเหรอคะ หนูพูดไทยยังบ่ทันซัดปานใดเด้อค่ะป้าป้านานาค่ะ น้องหนูนาเว้าภาษาไทยบ่ทันได้เข้าใจคำลึกๆปานใดค่ะ ไปเมืองไทยนี่แหละหนูต้องพูดเก่งภาษาไทย เก่งอยู่แล้วแหละนะลูกเนาะ ใช่ค่ะ โอ้ย ไป ฝ่ามุน รับโทรศัพท์ บ๊ายบายฉันไปแล้วนะฉันเอาส้มตำเธอไป
อืมอืม
ฉันเอาไปแล้ว
เอามา อืม